เดี๋ยวเราลองให้กันเลยดีกว่า แต่ว่านะ เราเอาไป
ไม่ค่อยหยำ
ที่ว่าหนูมันแตกดิ
หนูหยัง
นี่ปืนนี่มันแตก
หันหลาไปหาเรียนมันอันตรายปืนนะใช่เดียว โอ้ ควงควงควง โอ้ยคนหลายผลเนาะหลายคำเลยพี่น้องหลายคำเลยน้องกระเด็น
และขึ้นขึ้นขึ้น้
โอ
มันไม่อยากตูตัว
สู่ตัวเนาะบ่สู่กัน ย้อนลูกก็สู่ผู้ใดกันมาแล้วเร็ว มา ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับพี่น้อง สวัสดีลูกนะสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ น้องการ์เด้นกับพ่อป๊อกนะครับวันนี้จะมารับประทานอาหารอีสานอีกหนึ่งอย่างนะครับพี่น้องครับผม
ข้าวและประทานอาหารทุกอย่าง
เออกับข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้าง
มีของมีข้าว
แม่นบ่เป็นของมีค่า คนจนทุกข์ยาก
คือคุณอุกาง
ทุกข์ยากอย่างหนาใช่ไหม สงสารบรรดาเด็กตาดำๆขอบพระคุณครับครับวันนี้มื้อนี้พ่อป๊อกกับน้องกระดิ่งมีแกงบักฟักใส่ไก่เด้อครับผม
ขอบคุณครู มันไม่แข็งเลย
มีเดี๋ยวก็ออกนู่นครับแล้วก็แจวแจวบักพริกครับพี่น้องแล้วก็ปลาปิ้งปลานะครับ สองสามตัวเนี่ยเพิ่นจงไว้ให้เนาะครับแยกคำนะครับอันนี้คือกล้วยนะครับผมพี่น้อง ครับอ่ะมารับประทานอาหารน้ำกันครับเป็นข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผม ครับข้าวเหนียวร้อนๆครับวันนี้คือมีน้องกระเด็นมา นั่งเป็นหมู่น้ำครับ
ใช่ค่ะ
น้องนักเรียนกินกล้วยกินกล้วยลูก ครับนี่แกงบักฟักหอนเลยพี่น้อง
มันไม่ได้ยินเสียง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิด <laughs> น้องกระเด็นมาเข้าใจว่าพอมันเสียงบ่ออกเสียงเสียงมันออกในโทรศัพท์เนี่ย พี่ป้าป้าพี่น้าน้าพี่พี่เขาดูอยู่นะครับลุงลุงเขาดูอยู่
ไหน
อือหือ เสียบ
ประเด็บ
เสียบ ผู้เห็น ผู้เห็นจะบอก บอกกิน
เมื่อกี้ กินเจ็บปาก
กินดังพอพอกินกล้วย
ไม่กินเออ
นะครับพี่น้องทำกันได้ปลา ปิ้งปลามาปลาขาวปลาคอหน่อย
ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเดี๋ยวผมจอยครับผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ครับผม
เดี๋ยวแกงมาฝาก เป็นยังไงสบายดีป่ะครับทั้งหมด
พ่อ
แบบนี้นะผมแล้วผมจะเอาประทัดเนี่ย
น้องกระดิ่ง
แล้วเดี๋ยวเรามาดูครับผมว่า
เพิ่นเข้าใจว่า
จะ เด้นขึ้น
ใส่ไม่ว่าเลยให้เพิ่นมันจะได้ยินเสียง นี่ไม่รู้
เมือง
อืม ครับ
นี่ทุกคนวันนี้เราซื้อปืนแก๊ปมาใหม่ เนี่ยนะจำได้ว่าเคยเล่นมาตอน
อืมแซ่บดี แกงมาฟักใส่ไก่สุดยอดเลยพี่น้อง
เด็กๆนู่นน่ะตั้งแต่แบบยังเดินไม่ได้เลยอ่ะ ทุกคนวันนี้เราซื้อปืนแก๊ปมาใหม่
อืม
เนี่ยนะ
เพราะว่ามันอันตรายดิ
อืม
นี่
เด็กๆนู่นน่ะ
เหนียว
มันอันตรายดิ
ตั้งแต่ แบบ ยังเดินไม่ได้เลยอ่ะ
อืมอืมอืม มันจะได้อะ
ตั้งแต่เด็กไป
มันทำเป็นบาดข้ออ่ะ
นี่ทุกคน วันนี้พี่พิมพ์นะซื้อปืนแก๊ปมาใหม่เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะ
หูแตกดิ
แมนครับ
ทุกคน รอแกะเลยดีกว่า
ปลา
ขาวดีกว่า
ปลาขาว
แล้วล่ะ
เจียว
เหล็กแท้เหล็กดีเลยเนี่ย โอ้ยยังแจ๋วว่ะดูดิ
อืมแซ่บ
โอ้ย นี่นี่ดูดูโอ้ย นี่
อืม
โอ้อย่างเท่ แต่ว่านะเพื่อนอย่าไปเล่นปืนจริงนะปืนจริงมันอันตรายมากเลยนะ
กล้วยหอม
อันตรายถึงชีวิตเลยนะห้ามเล่นเด็ดขาดนะแต่นี่ปืนแก๊ปไงไม่ใช่ของจริงเล่นได้นี่แล้วก็มีนี่ให้ด้วยนะนี่เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า
อืม อืม เอา มันอิ่มแล้วคนมากินมันนั่งเป็นมัวครับพี่น้อง
แม็กมันอ่ะอุ้ยอุ้ย
อืม
อุ้ย มีตั้งแปดนัดอ่ะ
แบบครับ
อุ้ยใส่
อยาก
เฮ้ย
ไงอ่ะ
กินอันนี้
จำได้ว่าเคยเล่นตอนเด็กนู่นอ่ะแต่จำไม่ได้แล้ววิธีใส่อ่ะ
กินบ่ กินแก้วบ่ มันออก
มันเผ็ดบ่
บัว ว่าน่ะมันเคยเกิดยังกินได้ตำมัน ตำ เฮ้ยมงน้ำไหมไหมเอานี่จำนี่
โอเคใส่ไหม
มันเล่นบุดี
น้องก็เรียนที่จำ น้ำแกงนะครับพี่น้อง ลองมึง นี่ไปเคาะ เอา
เฮ้ยโอเคใส่ไหมเรียบร้อย
ยำมึง
เดี๋ยวเราลองให้กันเลยดีกว่า
ที่ไหนปะเผ็ดปะ
ยิงเลยนะทุกคน
อืม
โอ้
อร่อย
เสียงยังดัง เพื่อนเราไม่เล่นกันเรามาข้างบ้าน
ว่างอย่างนี้นะ ล้ำเขา
แต่มันทำไมเราคิดถึงตอนเด็กๆเลยจะเล่นกับเพื่อนอ่ะยิงต่อ
แกง
เฮ้ยเราว่านะเราเอาไป แกล้งโฟกัสดีกว่า เฮ้ยเอาแม็กเพิ่ม
แซ่บ ใช่ปะ อืม ค่อยๆกินค่อยๆค่อยๆยำฮะ
คืออยากกินจะไม่อ่ะ
ไม่ได้ก็
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะทำไมเสียงมันเหมือนปืนเลยอ่ะ
ค่อยๆยำ มันไม่ได้กิน แต่กินอย่างกับมือน่ะ คุณนี่กินอะไรลูก ฮะ อืม
อืมนี่ไงล่ะโฟกัสตกใจปืนแก๊ปมาดิ
อร่อยนะพี่น้องครับ ครับ
เป็นไงกลัวดิ
ปลาขาว นี่ครับอาหารอีสานบ้านเฮา
โอ้ยพอ
โอ้โหเลยเนี่ย
พี่ฟิล์ม
อืม
พี่ฟิล์มเนี่ยมันเสียงดังนะเนี่ย
เขาบ่มีแล้ว
แกไม่เคยเล่นกันตอนเด็กอะโอ้โหลูกพวกมีมาเล่นกันยังบ่อยเลยเนี่ย
โอ้ยเสียบคอ
อืมเอาออก
เอาเอาใส่เข้าไป
เสียงดังตรงไหนเนี่ยฮะเพื่อนๆ
จำ
เอา
เสียงดังไหม
เอา
พี่ฟิล์มเล่นยังไม่รู้เรื่องเลยโอ๊ยพี่ฟิล์มพอได้แล้วดัง
วาง
ไม่หรอก หมาทีก็ต้องเล่นหน่อยดิ
เอานะครับ
งั้น ฟิล์มไปแล้วดีกว่าเล่นคนเดียวดีกว่า
ใส่ไก่ด้วยครับพี่น้อง พอใส่ไก่ หอม
ไปเลยไปเลย
หอมผักอีตู แซ่บ
พี่ฟิล์มเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเสียงก็ดังดังโอ๊ยงั้นเราเล่นของเราต่อดีกว่าโอ๊ย
ครับ
ตายเถอะยิงคนเดียวน่าเบื่ออยู่วะเนี่ยคิดถึงตอนสมัยเด็กเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ย ไม่เป็นไรเราเล่นคนเดียวก็ได้
อร่อยมาก กล้วยหอม
แต่ว่านะ
โอ้ขโมยแห้งเนี่ย
กระบอกเดียวมันไม่มัน เราซื้อมาสองกระบอกเนี่ยเราซื้อมาอีกกระบอกนึงนี่
คือจำแห้งเนี่ย อืม
ยิงเลย
แซ่บแล้วเนาะ
เราชอบหนังสายรับสายบู๊มากเลยเนี่ยต้องจับว่าเอา
อืม
ไม่น่า
ไว้ นักแสดงฮอลลีวูดแบบหนังแอคชั่น
กินครับพี่น้อง ขนาดคนกินกล้วยไปสามหน่วยแล้วผมกำลังกินข้าวอีก
เอาเอาอีกเขา
อืม โอ้ อืม นี่ลูก
พ่อที่ว่าหนูมันแตกดิ
หนูอย่าง
นี่ปืนนี่มันแตก
ทำแล้วไปหาเล่นมันอันตรายปืนน่ะ
หนูมันแตก
มันแตกที่โตเจ้าของอ่ะ อันตรายครับวะ ไปเบิ่งในอันรุนแรงก็เราก็ยังไม่ดู
ยังเล่นไม่เลิก
อย่าไปจำเยอะในไม่ดีลูก
มืดแล้วนะ
เอาปืน
เราก็เรียกตั้งนานว่าแล้ว
เอาปืนของเล่นมายิงเหรอ
อืมของเล่น
แม่อุตส่าห์เรียก
ของเล่นยิงได้เหรอ
ครับ
ว่าจะไม่ออกมานะ
ของจริงเหรอ
ของจริงไม่ได้ตำรวจจับ
ก็อีกนานนั่นแหละ ดังมากเลย
อืม อร่อย
พี่เป้พี่เป้
มึงนิ้วเข่ารู้ไหมเนาะเพิ่งเลิกงานเนาะเฮ้ยอย่ามือไปจุด
ระวังหูแตก
ฮะอะไรนะ
พี่เป้
ฮะ
โอ้ใส่แล้ว
หยุดเล่น แม่เรียกไปกินข้าวตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้
อะไรนะ
ควงควงควงเลย
โฟกัสบอกว่าแม่เรียกไป
ควงเลย น้องกระเด็นนี้อยู่
ข้าว
ข้าวเหรอ
อนุบาลสองนะครับ ไม่มาลูก
น่าจะหัวเอื้ออยู่เมื่อกี้ไม่ได้เลย
ไม่ป่ะ ไม่อยู่อนุบาลหนึ่งป่ะ ไม่เตรียมอนุบาล
พี่เป้
อะไรโฟกัส
เมื่อไหร่
เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นบ่าวแล้วเขาโตแล้วเขารู้จัก
ว่าหูเลือดออกแล้ว
อืม
ว่า
เขาโตแล้วเราก็ปล่อยเขา
หูเลือดออกแล้ว
เลือดออกยัง
นี่ดูตรงข้างทาง
อ๋อดื้อ
โอ้ย
เห็นนะ
นี่
อุ้ย อุ้ย พี่พิมเล่นจนหูเลือดเลยอ่ะเนี่ย
เห็ดพ่อแต่ก่อน สมัยเฮาเป็นเด็กหน่อยสมัยผมผมยังดื้อกว่าลูกผมอีกเนี่ย
แก้ว
กระจงกระเจิกนี่ในบ้านนี่แตกเบิดเลย
อะไรนะบอกแล้วใช่ไหมว่ามันเสียงดัง
ฟันดาบกับไอ้
อะไรนะ
โฟกัสบอกว่าอย่างเงี้ยแก้วหูแตกแน่ๆเลยเนี่ย โอ้แล้วโฟกัสบอกให้หยุด
เลยพิม
อืมเก่งว่ะ
เล่นตั้งนานแล้วพี่พิมไม่ต้องเล่นแล้วเนี่ยเก็บไปเลยนะเนี่ย
อุ้ย
อืม
เฮ้ยพิมไม่น่าเล่นเลยทุกคนอุ้ย
โอ้พี่พิม
อุ้ยใจเจ็บหูมากเลยตอนเนี้ย
แบบว่านะ
กำลังระบมเลย
อย่างเงี้ย
อุ้ยคนหลายผลเนาะ
เดี๋ยวต้องไปหาหมอแล้วนะถ้าเปิดเลยอย่างเงี้ยอาจจะปวด
หลายคำเลยพี่น้องหลายคำเลยน้องกระเด็น
เออไม่ได้ไปหา
และขึ้นขึ้นขึ้น้
โอ เก่ง อืม
ถึงมันจะไม่อันตรายก็จริง
อืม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 
อืมอื
ตอนนั้นเขาบอกเล่นดังมากๆเลยเนี่ย
ม หมัด
หูเราออกไปเนาะ
หมัดหนักกันเราอะ
หมอหมอหมอ หมอครับ
มื้อนี้ไปเที่ยวใส่อยู่บ้าน มันหยุดอ่ะ ฮะ
มันรุดรุดอีก
หนูไปเที่ยวใส่ มื้อหยุดบน
อืม
เขาบอกว่า วันจันทร์หยุดดิครูไปประชุมอ่ะหนูใช่หนูก็หยุดสองเสาร์อาทิตย์จันทร์
ได้ ได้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 ไปโรงเรียนไหม
ไม่ได้ไปพวกเนี้ย
อยู่เยอะเหรอ
เฮ้ย
แบบนี้เหรอ
ถามวันศุกร์เสาร์เอ้ยเสาร์อาทิตย์
ได้ไปไหม
พรุ่งนี้ไม่ได้ไป
มา
ครูไม่อยู่
พูดไปบต่อเหรอ
ครูไปประชุม
ไม่ต้องนะ
หยุดในเมืองนี่สิ
มันไกลไหม
คนประเทศเป็นห้าประเทศเป็นสี่
มันต้องมี
นะครับลูกไส้ ก็เป็นกำลังใจให้ สู่ต่อครับ
มันไม่อยากถูตัว
สู่ตัวเนาะบ่สู่กัน ย้อนลูกก็สู่ผู้ใดฉันตัวผู้เดียวโอ้ย มันหนักคือเลย ฮะ
ไอ้ยิ่งปืนก็จอดตรงนี้
อืมพี่น้องบ่มีเนี่ย ให้คนบ่มีแม่ แต่ อร่อยมากมากพี่น้องครับ ก็ได้กระทักทายกันเด้อครับผมเห็นช่องช่อง ช่องยูทงยูทานะครับของ น้องกระเด็น ของกีตาร์น้องกีตาร์น้องเฮ็ดสั่งให้เขา ครับเพื่อเขา ง่ายขึ้นเขาอาจจะเห็นความทรงจำของเขาในในตอนวัยเด็กเนาะ ก็นี่แหละมาถ่ายทอดอย่างนี้กับเขาครับไปซื้อกับเขาเนี่ยให้กับกินกับเขาเนี่ยแล้วช่วงนี้ผมเลิกงานดึกผมก็จะไม่ได้คลิปกิน พี่น้องในเบื้องนอกครับ
แม่เอาเกา
เขาอีกอืม อร่อย อืม อืม อิ่มยัง อิ่มแล้วก็พอกินน้ำ อืม ค้นๆของมันเลย โอ้แซ่บหลาย อืมครับดู ฝากกับสุดยอด หวานเจี๊ยบ หอมอีตูพี่น้อง
เขาเขาเขา
อ๋อก็เราจะเขา โอ้หลายคำเลย อืม ไปเถอะเช็ดมือ กระปุกกระปุก
แอดทับดู
ขับรถแห้งเลยครับแห้ง
เฮ้ยตีหนึ่งเลยดีกว่าเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าลงไปดึงดูดความสนใจนะ
คลิปนี้ไว้สมีด้วยครับพี่น้อง แล้วพบกันไหม คลิปหน้าครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายแหละ
ครับบ๊ายบายพี่น้องครับลูก มีบ๊ายบาย ครับบ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันไหมครับพี่น้อง